สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to my YouTube channel นะคะ นี่ก็เป็น vlog แรกเลยเนาะ หลังจากที่อยู่ซิดนีย์มาได้ หนึ่งปีและหนึ่งปีนิดๆและตอนนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปทำงานด้วยกันดีกว่า แต่จริงๆก็ไม่ได้ถ่ายที่ทำงานเยอะหรอกนะ เพราะว่า กลัวโดนกลัวโดนด่า อันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์นะ เสาร์อาทิตย์ ของชีวิตที่นี่ก็คือทำงานค่ะ เพราะว่ารายได้ดีนะจ๊ะ วันนี้เราก็นั่งรถไฟออกไปนอกเมือง ไปทำงานโรงแรมนะคะ งานที่ทำจะเป็น housekeeping หรือว่าภาษาไทยก็คือแม่บ้าน เปลี่ยนเตียง ทำห้องน้ำ ลูกค้าเช็คเอาท์ หรือไม่ก็ลูกค้าที่เขายังแบบว่ายังอยู่ในโรงแรมเราก็ต้องเข้าไปเหมือน tidy room ให้เขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเราก็นั่งรถไปเจอน้องเรานะ ตัดภาพมาอยู่บนรถน้องเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่นั่งรถไฟมาประมาณ เอิ่ม สิบห้า นาทีได้นะ นี่คือน้องเราเองค่ะ นามว่าคิมนะคะ ชื่อในวงการ นางกำลังงงเราถ่ายอะไรนะ
แต่มันเป็นน้ำอัดลม
โอเค เมื่อเรามาถึงที่ทำงานแล้ว เราก็จะได้ตารางงานว่าเราได้ทำชั้นไหน ห้องไหนมั่ง อะไรอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องขึ้นมาจัดการรถของเรานะคะ ก็คือเตรียมผ้าปู เตรียมของที่ต้องเอาไปใช้ ต้องเอาไปเติมอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งหลายนะคะ แล้วก็เข็นไป ซึ่งอยากจะบอกว่ารถเนี่ยหนักมาก หนักพอๆกับเตียงที่ต้องมาปูมายกทุกวันเนี่ยแหละ งาน housekeeping นะ มันก็ ไม่ใช่งานที่ยาก แต่ก็ไม่ใช่งานที่ง่ายทุกคนต้องมีแรงในการจะทำนะคะ ถ้าทำคล่องเราก็จะรู้ทริค รู้ว่าเราจะปูเตียงยังไงให้มันแบบเสร็จไว ให้มัน ให้มันคล่อง ให้มันแบบราบรื่น ไม่ต้องมายึกยึกยักยักหลายรอบมันก็จะไม่เสียเวลานะ และงานนี้ก็คือถ้าเตียงตึงเตียงสวยปุ๊บ เราก็จะ ชนะไปแล้วครึ่ง ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำเตียงให้ดีที่สุดค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นวิวนะ จาก โรงแรมที่เราทำบอกเลยว่าสิ่งสิ่งนี้ช่วยเยียวยาจิตใจได้ดีมาก วิวดีดี โอเค จบงานเราก็ต้องมาเติมพลังกันก่อนนะคะ นี่ก็คือร้านชานมร้านโปรดของคุณคิมนะคะ ชื่อร้านมาชิมาชิ เป็นร้านของเจโชนะ เราไม่ชอบเราชอบกงชา แล้วเราก็ไปเดินหาของกินอย่างอื่นต่อจ้ะ อยู่ที่วาไลคลิกนะ ก่อนที่จะไปต่องานสองกัน ดิฉันก็ได้ขนมปังหมูหยองมาจ้า พร้อมกับโค้กซีโร่ เพราะว่าที่นี่ไม่มีกุงชาให้กินจ้ะ ดีแล้ว หลังจากนั้นก็ขับรถสปอร์ตสองที่นั่งนะคะ เพราะว่าข้างหลังนั่งไม่ได้ค่ะ ของเต็ม ไปทำงานต่อ วันนี้มีคลีนบ้านต่ออยู่ที่คิริบิลี่นะ เป็นบ้านของคุณหมอ ซึ่งเขาจะ clean week เว้น week week ไหนที่ต้องมา clean บ้านนางต่อหลังจากที่ทำโรงแรมก็เหนื่อยมาก และช่วงนี้ต้นม่วงก็กำลังบานสะพรั่งพอดี โซนที่เรามานี่ก็จะเป็นโซนแบบว่า ยอดฮิตนะ คนชอบมาถ่ายรูป เพราะว่ามันจะมีต้นเนี่ยเยอะมาก มันชื่อต้นจาการันดานะ ก็คือแบบเขาก็จะมายืนถ่ายกันเรียงรายอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เห็นมีบ้างนะ เราก็อยากจะถ่ายเหมือนกันแหละ แต่สภาพไม่ไหวจริงๆ นี่ไงสวยงามไหม
เบนซ์พวกอะไรมือหนึ่ง
ชอบอะ สวยดี ดูเป็นสีสันของ ที่นี่ดีอะไรอย่างนี้ จะบานช่วงประมาณกลางตุลาไปจนถึงพฤศจิกานะคะ อันนี้เรากลับบ้านแล้ว ตัดภาพคีน เราไม่ได้ถ่ายในบ้านลูกค้าเนาะ เพราะว่า <laughs> กูโดนเขาด่านะคะ ทำงานรีบกลับอย่างไว
ไม่ต้องดูแล
ชีวิตที่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ส่วนมากก็จะ ทำงาน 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 ทำงานนะจ๊ะ ประหนึ่งเป็นท่านชัชชาติเนาะ แต่ว่า ก็ ต้องทำอะนะ ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ ค่าบ้านมันแพง ก็ มีให้ทำก็ทำไปนะครับ เช้าวันอาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้เข้างาน เก้าโมง ก็เลยได้ เหยียดยืดยาวๆตอนเช้าหน่อยนะ เหมือนเดิมค่ะ เดินไปรถไฟ ไปขึ้นรถไฟ วันนี้ทำ ไอซ์ กรีนทีมาด้วย
ไปทำโรงแรมเหมือนเดิม โอ้ยสิว
นี่ก็คือสถานีรถไฟวันอาทิตย์นะคะ เงียบเงียบ คนไม่ค่อยมีเลย ดีแล้วแหละ ไม่เจียวจ้าวดี ก็รอขึ้นรถไฟค่ะ ไปเจอคุณคิมเหมือนเดิม ระหว่างทางก็ กินลาเต้ ชาเขียวที่ทำมาเนาะ แล้วก็ เช็คเหนียงซะหน่อย ตอนถ่ายไป อุ๊ย ตายแล้ว ทำไมฉันเหนียงเยอะจัง หรือว่าถึงเวลาไปตุกๆหน้าแล้วนะ
ชะโงกดูหรือว่าลังเลจะเดินไปตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ้าวถึงรถคุณคิมแล้วจ้าได้ขนมปังมาหนึ่งอย่างด้วย
แต่อายองบอกว่า
และอันนี้ก็ ที่ทำงานที่เดิมวิวเดิมค่ะ ทะเลอันเดิม สวยเนาะ ตัดภาพมาที่บ้านของคุณคิมนะคะ บ้านคิมจะมีแมวอยู่สองตัวนะ ตัวเมื่อกี้ชื่อว่าชิคเก้น ส่วนตัวนี้ชื่อว่าป๊อปค่ะ เป็นแมวที่ adopt มานะคะ เก็บมาจากข้างถนนทั้งคู่ เลี้ยงมาจนจากเด็กเลยนะ จนโตขนาดนี้เลยแหละ ที่มาแวะบ้านคิมก่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินปิ้งย่างกัน
เธอเมื่อกี้ก่อน แก้สิ สี
เหยียบตีนด้วยนะ
ชิคเก้น จะกินไหมสีโอเคคุณปอย อ่ะ แฮนแฮนก่อนเร็วโชว์ป้ากิ๊บก่อนเร็ว ชิคเก้น แฮนแฮน แฮน
<laughs> วงแตก
ทำให้ขายหน้าชิคเก้นจะกินไหม
ฮะ
หนูจะกินหรือเปล่า ไม่ มา ดูดิ ทำทำให้ขายหน้าได้ไงชิคเก้น เขาทำให้แฟนขายหน้าเนี่ยนี่เขาก็นอน อันนี้ยำอะไร
และร้านปิ้งย่างที่เราอยากมาก็ได้มาแล้วนะคะ อยู่ที่ Strathfield ซึ่งวันนี้มีน้องแจนคนสวยมาด้วยกันด้วย แล้วก็สามีค่ะ แจยองนะคะ เป็นสามีของฉันและมือย่างอันดับหนึ่ง เมนูก็มีหลากหลายนะ มีเนื้อแบบหลายหลายแบบเยอะมาก มีทั้งแบบธรรมดาแบบดีแบบดีมาก แล้วก็มีเมนูอื่นๆด้วย อู้กำจะทัง แต่ว่ากลัวไม่อร่อยอ่ะ กินกี่ร้านก็ไม่ค่อยอร่อยเลยกำจะทังเนี่ย นี่มีปูด้วยนะ แต่บังเอิญไม่ชอบ ส่วนเครื่องเคียงก็จะเต็ม เยอะ มีจับเชด้วย ส่วนเซตที่เราเลือกสั่งนะคะ เราเลือกสั่งเป็นหมูสไลด์เนาะ เพราะว่าตอนอยู่เกาหลีเราจะกินเป็นตัวหมูสไลด์นี้ แล้วก็จะเอาตัวกิมจิ แล้วก็กิมจิถั่วงอกอันนั้นที่เอาลงไปผัดกับหมูด้วย คือน้ำมันในหมูนะมันจะออกมาแล้วมันก็จะแบบเข้ากันดีกับกิมจิ มันจะกลมกล่อมมาก ซึ่งตัวกิมจิ ถ้าจะเด็ดในการทำอันนี้มันต้องมีรสชาติเปรี้ยวหน่อย ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเนาะ แต่ว่านั่นแหละคือความอร่อยนะคะ ซึ่งตอนยังไม่ได้กินเนี่ยลุ้นมากว่าจะเป็นยังไง พอตอนเห็นสีสันออกมาก็ถือว่าแบบ เออใจชื้นน่าจะได้อยู่นะโว้ย เสร็จแล้วพอลองกินเข้าไปทานแหละ เหมือนแสงออกจากปากมองหน้ากันกับสามีว่า เหมือนดิฉันได้กลับไปอยู่ที่ร้านแถวบ้านที่ปูซานเลย ดีใจมาก มีความสุขในที่สุดก็เจอร้านที่ใช่ ในส่วนของต็อกโบกีนั้น โอ้โห ศูนย์ดาวค่ะ เอาไปเลย และไข่ตุ๋น กินได้ค่ะ อร่อย ใครทำไข่ตุ๋นไม่อร่อยก็ ไม่น่าจะโอเคนะ ส่วนปิดท้ายนั้นแน่นอนข้าวผัดค่ะ ก็สั่งให้เขาเอาข้าวมาผัดให้ตอนจบได้นะ ก็ feel เกาหลีเลย ราดน้ำมันงา หอมอร่อย จบมื้อนี้กันไปที่คนละห้าสิบดอลลาร์ค่ะ